สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการ เฮ็ดบั้งไฟโบกแบบมัดมือนะครับ รุ่นยี่สิบบาทนะครับ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ช่างต้นเฮ็ดจั่งใด เป็น สูตรใหม่นะครับ สูตรปีหกหกสำหรับ ลูกค้า ที่ซื้อไปนะครับ ในผมปีหกหกปีนี้ ตัวนี้จะเป็นสูตรล่าสุดนะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจล่าสุด อุปกรณ์ก็จะมีบั้งไฟ ตะปูหา ยางในรถนะครับ ครับ จ้า เมื่อเขาได้บั้งไฟมาจั่งซี้แหล้วเนาะครับ ไฟ บั้งละยี่สิบบาท ผมจะห่อใส่กระถุงจั่งซี้เนาะ ถามว่าเป็นหยังผมยังห่อใส่กระถุงจั่งซี้นะครับ ลูกค้าเอาไปจะเฮ็ดง่ายนะครับ เวลาเจาะ แล้วเวลารีดเวลาหยังมันสิมันจะบ่แตกง่ายนะครับ มันบ่คือกระดาษทิชชู่ แต่เป็นกระดาษทิชชู่เวลานวดเวลาหยังมันสิ มันสิเฮ็ดยากนะครับ เวลารีดมันจะแตก หลังจากที่ เราได้บั้งไฟมาแล้วก็ตะปูมาแล้ว ให้พี่น้องวัดครับ วัดจากปลาย ตะปูมา วัดมาเจ็ดเส้นครับพี่น้อง วัดมาเจ็ดเส้น อันนี้ ของผมจะวัด นะครับ เจ็ดเส้น ผมจะเอาย่างมัดไว้นะครับ ขนาดเจ็ดเส้น นี่ครับ เจ็ดเส้น พอได้เจ็ดเส้นเท่ากับเอาย่างมัดไว้นะครับ ย่างมัดไว้ย่างมัดไว้ให้แน่น เวลาเราแทงหูมันจะสิบ่เคลื่อนนะครับ พอเราวัดได้เจ็ดเส้นแล้วเราก็แทงเลยครับ แทงตรงกลางแทงให้ตรงๆนะครับ พอสุดย่างมันก็สิได้ เจ็ดเส้นพอดี หมองย่างที่เรามัดไว้มันก็สิชนกันกับ ถุงพอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เฮ็ดคือเก่านะครับ เฮ็ดแบบที่ ปี ที่แล้วนะครับปีห้าหกห้า เฮ็ดแบบเดียวกัน แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนแค่อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแค่อย่างเดียวก็คือพันยาง ปีนี้จะเป็นพันยางหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ จะเป็นวิธีการ จุดหลอดอย่างเดียวนะครับ บ่ได้จุดก้น แต่เป็นจุดดากแนะนำให้ เป็นสูตรปีหกห้านะครับ แล้วก็พันยางทีที พันแบบเก่านะครับ คลิปจะยาวในเด้อครับเพราะว่าผมบ่ได้ตัดต่อ เพื่อความละเอียดนะครับ อ่าหลังจากที่เรา พันเรียบร้อยเราก็มารีดครับพี่น้อง พอได้เห็นบ่ครับ รีดบ่ต้องรีดแห้งก็ได้นะครับ รีดพอส่ำหนึ่งให้ขี้เกียจมันยุบลงไปอีก อ่ะ มองหัวมองหยังถ้าอยากให้มันงามก็รีดลงไปแต่งได้นะครับ เพราะว่ากระทุงยางมันสิบ่แตกง่ายๆนะครับ มันจะยืดได้ อ่ะ หัวก็สิเรียวงาม เราก็เช็คเบิ่งเวลาเรารีดแล้วตะปูมันเบี้ยวบ่ เช็คเบิ่งได้นะครับ ถ้ามันเบี้ยวมันหยังเราก็ขยับได้ ครับ ตอนต่อไปก็คือ การใส่ยางในนะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันกับบั้งละสิบล่ะครับ แตกต่างอยู่ที่ แนวเจาะนะครับตะปู การเจาะ เอาก็รีดอีกรอบครับ มันยางในเสร็จเราก็รีดอีกรอบนึง เพื่อให้มันแน่นขึ้นอีกนะครับ อ่ะ นี่ครับก็สิเรียบร้อย เราก็ถิ้มไว้สักพักหนึ่งครับ เราก็ถิ้มไว้สักพักหนึ่ง หรือสิแกะออกเอาเลยก็ได้ ถ้าฟ้าวนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ฟ้าวก็มัดถิ้มไว้จั่งซี้ก็ได้ ยามสิไปจุดจั่งค่อยแกะออก มัดยางแล้วก็ไปจุดนะครับ รับรองว่าสูตรนี้ ที่หลีแน่นอนนะครับ ขี้เกียจที่เฮ็ดรุ่นบั้งห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทนี่จะเป็นชุดธรรมดานะครับ ถ้าเป็นชุดพิเศษก็ สามารถ สั่งเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าชุดพิเศษน่ะ จะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับ จะเป็น รุ่นเฮ็ดบล็อกนะครับ ใส่บล็อก รุ่นหนึ่งขีดครึ่งขีด โอเคครับ ถ้าไปเบิ่งตอนมัดยางเลยครับ ครับผม หลังจากที่เรา มัดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็มาแกะยางในออก แกะยางออกครับ ลำตัวเราก็สิยุบลง สม่ำเสมอสวยงามนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ ยางต่อข้อละหนึ่งเส้นนะครับ มาพัน มองก้นมัน มองก้นของบั้งไฟนี่ครับผมจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งเส้นถึงหนึ่งเส้นครึ่งนะครับ เหลือไว้ ผมก็จะพันไปเลยนะครับ จะบ่ได้มีแบบว่า มัดก้นหลายรอบนะครับ คือจะพันเสมอไปเลยนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรปีหกหก แล้วก็ วิธีการจุดก็จะจุดแบบใหม่นะครับ สูตรนี้จะเป็นจุดหลอดอย่างเดียว บั้งไฟจะไปได้สูงแล้วก็ไป บ่แห้งไปเรื่อยๆ จังหวะสุดท้ายอาจจะบ่ดิ้น บั้งไฟจะบ่ดิ้นนะครับ สูตรนี้ ผมก็เคยลงจูนให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะครับ ที่ว่าได้ สองร้อยหนึ่งวินะครับ ฟังนะ รุ่นยี่สิบบาท ผมก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ สำหรับผู้ใดสิเอาไปไล่ราคาเนาะ แนะนำให้เฮ็ดแบบนี้ดีกว่าครับ ไปจากไฟ บั้งไฟมันสิไปได้สุดกว่านะครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหรือจั่งใดนะครับก็สามารถ ทักมาทางเพจก็ได้เด้อครับ เพจค่ายบ่าวต้นคนศรีสะเกษ แล้วก็ Facebook ต้นบุรกรนะครับ ที โอ เอ็น ที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ ที โอ เอ็น แล้วก็ B ตัว B นะครับ นามสกุลผม B U R A K O N นะครับ หรือผู้ใดค้นหาบ่เห็นก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมสิ พิมพ์ไว้ให้ ครับ ครับ พอหอดหม้องหัวมันเท่ากับ เอากาวหยอดไว้นะครับ ยางที่ใส่ก็จะเป็นยางฮัดบั้งไฟโบกโดยเฉพาะนะครับ ยี่ห้อ ที โอ บริษัทเดียวกันกับ เอ็ม พี นะครับ ที่เขาใส่กัน สามารถสั่งซื้อได้ครับ ทักมาทาง Facebook หรือเพจ ค่ายบ่าวต้นคนศรีสะเกษได้ครับ มีบริการส่งครับยาง หยอดกาวล็อกไว้ข้างบนข้างล่างครับ หลังจาก ที่เราพันยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการรีดครับ รีดอีกรอบหนึ่ง รีดเพื่อหยังรีดให้ยางมันเรียบลงนะครับ บ่ต้องรีดแห้งก็ได้ แนะนำว่าให้รีดใส่ไม้ หรือเป็นพื้นอย่างอื่นนะครับ ห้ามรีดใส่พื้นปูนนะครับ เพราะว่ายางเราสิขาดได้ รีดให้ยางมันเรียบ ยางมันยุบลง ลำตัวเราก็สิงามนะครับพี่น้อง แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ พันผ้าเทปหนังไก่นะครับ เป็นหยังผมยังใส่ผ้าเทปหนังไก่นะครับ มันจะเฮ็ดง่ายกว่าไอ้ เทปพันสายไฟนะครับ เพราะว่า เวลาเราเฮ็ดโบกเฮ็ดหยังนะครับ มันจะเฮ็ดง่าย เวลา เราหยอดกาวติดโบกจั่งซี้นะครับ กาวจะบ่ติดลำตัวได้ง่ายครับ เพราะว่าหนังไก่มันจะลื่น สอง แต่มันจะยึด ลำตัวได้ดีนะครับ เวลาบั้งไฟ กินลำตัวจั่งซี้ ยึดยะได้ดีนะครับ อืมอย่างเงี้ย ถิ่มไว้ตากฝนครับพี่น้อง ว่านผมลืมเก็บนะครับ ถิ่มไว้ตากแดดตากฝน ก็เลยขาดเลย ครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ลำตัวก็ดี สวยงามครับ ของหัวมันก็เราก็ตัดออกครับ ถ้ามันบ่งามเราก็สามารถทุบได้นะครับ ทุบหัวจักหน่อย ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามันบ่งามเราก็ตัดแต่งได้ เวลาจุดก็ แหย่ชนวนสุดเลยนะครับ ใส่ชนวนสุดเลย ก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าผู้ใด มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้ บ่าวต้นคนศรีสะเกษด้วยครับผม ขอบคุณครับ